โอ้ตู้เบลเลอร์เลย PS Stereo นะฮะบ้านหม้อนี่ อันนี้เท่าไหร่ฮะคู่เท่าไหร่เนี่ย PS Stereo อันนี้นะยังใช้ได้ใช่ไหมเนี่ยลูกเบลเลอร์เลย โอ้ 5,000 นะฮะ ต่อเริ่มเลย แล้วอย่างนี้ ถ้าคนมาลองได้ไหมเฮีย มัน <laughs> มีที่ลองใช่ไหม ไม่มี ก็คือมาดูได้เนาะ นี่นะฮะอันนี้เป็นเครื่องเสียงไอ้พวกนี้ก็ขายไหม นี่ชุดเท่าไหร่ฮะพวกเนี้ย 4,000 ทั้งหมดนี้เลยป่ะ ทั้งชุดนี้ไอ้เนี้ยนี้ด้วยแล้วนี้ด้วย อ๋อมีซับด้วยนะซับด้วยใช่ป่ะทั้งหมดทั้งกองนี้เลย 4,000 อันนี้เป็นช่อง YouTube นะฮะ ผมมาดูเครื่องเสียงให้สมาชิกดูนะฮะ 4,000 บาทนะฮะอะคอมเนติกเป็นตู้ไม้นะชุดใหญ่ เป็นไม้ใช่ไหมครับเนี่ย ตู้ไม้ 4,000 บาทนะฮะเปิดทุกวันไหมครับที่นี่ เปิดทุกวันเลยนะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงโซนที่ นี่นะฮะ โซนที่ โซนโรงอาหารเก่าตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะก็คือลำโพงเนี่ยดอกใหญ่ๆเลยคู่ละ 5,000 บาท นะฮะเดี๋ยวผมอนุญาต ทีนิดนึงนี่นะฮะชัดๆ สูงนะฮะสูงเท่าเอวผมเลยตรงนี้ นี่นะฮะ ของ PS Stereo นะฮะ ตู้ใหญ่เดี๋ยวผมดูให้ ตู้ นี่นะฮะยังดีอยู่เลยนะ ที่จับ สนใจมาชมได้นะฮะที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ เปิดขายทุกวัน นะครับ อันนี้ก็ชุดละ 4,000 นะฮะ ก็คือมีซับมี นี่ฮะมีลำโพงคู่หน้านะฮะ เป็นนี่นะฮะลำโพงคู่หน้าแล้วก็มี surround มี center อยู่นี้นะฮะ center น่าจะเป็นชุด home theater เลยนะฮะ ตัวนี้เป็น center นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น amp แล้วมันยังใช้ได้ไหมฮะเฮีย amp ตัวเนี้ย น่าจะได้เนาะก็คือถ้าเกิดคนสนใจมาลองเสียบไฟเอาเนาะ เสียบไฟได้นะฮะตรงนี้ลองได้เอาแอมตัวนี้มาลองเครื่องเสียงตัวนี้ยังได้เลยเนี่ยลองลำโพงตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะคีย์บอร์ดก็มี ทีวีก็มีนะฮะ เป็นร้านขายของมือสองขอบคุณมากครับเฮีย นี่นะครับ ก็มาชมได้นะฮะอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ เนี่ยมีลำโพงบลูทูธเก่าๆก็มีนะฮะ แบบว่ารื้อเป็นอะไรเนาะ เนี่ยลูกอย่างเงี้ย มาลื้อๆมาลื้อๆเอาหาซากหาอะไรเอา เสื้อผ้าเยอะเลยนะฮะตลาดปัฐวิกรณ์ ถูกนะฮะ ฝนตกนะฮะต้องหลบฝนหน่อย นี่ มีตู้ ATM ด้วยนะฮะตรงนี้ <laughs> โอ้นี่เป็นกองๆเลยเนี่ย กองๆเลยนะฮะ นี่ตรงเป็นร้านทองอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้หลงเข้ามาแล้ว ถ้าหิวข้าวแล้วก็กินข้าวได้นะฮะตรงนี้โซนร้านอาหาร แต่ก่อนเต็มนี่นะฮะร้านอาหารตอนนี้ก็เหลือตรงนี้ละเพราะว่ากินน้อยหน่อยนะฮะ ขายของเยอะหน่อย แต่ว่าก็จัดได้สะอาดนะฮะจัดได้สวย มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะฮะ ร้านทองอยู่นี้นะฮะนี่ร้านทองโซนนี้นะฮะโซนร้านทอง
ไม่ได้ตังค์ เดี๋ยวนั่งรอนี่กันดิ